สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Don't starve together นะครับผม นี่ก็น่าจะเป็น part ที่ห้าแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ผมทำแบบ ตัดเป็น สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสองเนาะ ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแฮะ เดี๋ยวรอบนี้กลับไปทำเหมือนเดิมแหละ เป็น สี่ ห้า หก ต่อไปดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมคิดว่าผมจะออกเดินทางนะทุกคน รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรรอผมอีกเยอะ แต่โซนนี้ผมคงไม่ไปนะ เพราะว่ามันมีหมาป่าอันตรายเกินไป ผมว่าจะวิ่งขึ้นไปซะหน่อย นะ วิ่งขึ้นไป <laughs> ไปไหนดี อ่ะ ไปตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า จะไปสุ่มว่ามันจะได้อะไรนะ จะไปถึงไปที่ไหนไม่ใช่ได้อะไรแหม่ แล้วก็นี่ฮะ เพราะพวกแบบแปลงผักผมก็ <laughs> โตแล้วนะ เก็บไปบางส่วนแล้ว แต่เวลาเก็บอะมันเป็นอย่างนี้ฮะทุกคน ผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะ ดูนะ เอื้อ <laughs> ทำไมไม่ให้เก็บเออ <laughs> เก็บแล้วต้องเจ็บตัวนะ แต่ก็ไอที่กินไปนี่ก็ดีทั้งนั้นเลยครับ ให้ค่าอาหาร ได้เยอะมาก ส่วนเมล็ดก็ <laughs> ไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะ โอเค เราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ไปกับไอโบ้เพื่อนยากผมดีกว่า <laughs> ไปโบ้ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงแปลกๆนะทุกคน <laughs> อาจจะเป็นเสียงหมาป่านะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะดิ ผมต้องระวังตัวซะแหละ <laughs> รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้ จะมืดแล้วอะ ถ้าเจอหมาป่าแล้วก็แย่แน่ แล้วผมถึง เอ้า เลยมานี่ว่า <laughs> อาจจะต้องวิ่งกลับนะ ผมเจอแมงมุมแล้ว มานี่ ไปไหน อ๋อหลบ โอ้ย ไม่ ไม่ตาย โอ้โห โคตรแรงหอก ฮึบ อ่าฮ่า my turn my turn อู้เยอะจัง ฮึบ ฮึบ my turn my turn นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย อืม ไม่เท่าไหร่ นี่มันรังของมันนี่ว่า ต้องตบ เฮ้ย <laughs> หมาป่า โอ้ย ช่วย ช่วยด้วยหมาป่า แมงมุมกำลังจะ เออ เออ <laughs> เฮ้ย มันโหดจังวะ เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ย โอ้ย โอเค โอเค เราวิ่งเร็วกว่า เราวิ่งเร็วกว่า <laughs> ไม่ได้ห้าวเลย เราวิ่งเร็วกว่า เราวิ่งเร็วกว่า โอเค เราวิ่งเร็วกว่า น่าจะรอดแล้วปะ โอ้ดูเลือดดิ เหลือสี่สิบ โคตรแย่เลย เหมือนหมาป่าจะไม่ตามมาแล้วนะ <laughs> อ่าฮ่า เกือบตายแล้วไม่ล่ะ ออกเดินทางไม่ได้ไปถึงไหนเลย แต่อยากจะบอกว่าเกมนี้มันกลางคืนค่อนข้างไวมากเลยอะ มันไวเกิน เฮ้ย <laughs> ดวงตานั้นมัน อืม ดวงตาอันแสนไม่เป็นมิตร เฮ้ยเฮ้ย ตอกต้นไม้นั่นแหละ อ่าฮะ <laughs> ไม่มีทวน ดวงตามันใหญ่จริงไงอี อย่านะ <laughs> ผมชอบดวงตานี้จังเลย มันดูแบบเยิ้มๆไงก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะพริมมานะ แต่ผมว่าอย่ากินเลยดีกว่าไอเนื้อ monster เนี่ย รู้สึกอันตราย ฮะ เดี๋ยวนะเมล็ด เอ้า <laughs> กลายเป็นเมล็ดถั่วแล้วเนี่ย ต้นไม้เนี่ย เอ้า เอ้า เอาอย่างนี้ก็เป็นอาหารสบายๆเลยดิ <laughs> อ่าฮะ เอาล่ะ อาหารไม่ขาดแคลนแล้วฮะทุกคน <laughs> เฮ้ย สิ่งอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ฉัน <laughs> ทำไมอ่ะ ต้นไม้โกรธเหรอ โกรธเหรอ อย่าทำน้องโบกู ไอ้เวน อย่าทำโบ นี่ไง อย่าทำโบ อย่าทำโบ เข้าใจไหม เฮ้ย อะไร เฮ้ย โอ้ย มันก็คืออะไรอ่ะ <laughs> อ่า อืม อุ้ย ไม่ดีกว่า ไปละ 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 ไม่ยุ่งละ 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 ขอโทษ ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ ปล่อย ปล่อยผมไปเถอะ ไปแหละ จะตาย แม่งเอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ผมว่าอย่าไปยุ่งดีกว่า <laughs> เฮ้ย มันมีอะไรที่แปลกตาเยอะจังวะ <laughs> นี่มันโซนอะไร เฮ้ย โอ้รังผึ้ง หามึงตกใจหมดเลย วิ่งวิ่งวิ่งโบวิ่งแล้วลูก หนี หนีเท่านั้นโบ อ๋อเสียงเงียบไปละ <laughs> รอดละ เกือบแย่แล้วไหมล่ะ โอ้ลุยแล้วดูหัวใจดิ แล้วค่าสมองลดเหลือหนึ่งร้อยสิบแล้วอะ เฮ้ย <laughs> มันเน่ <laughs> ไล่ไม่ทันจริงๆนะกระต่ายนะ ไล่ยากมาก <laughs> ช่างแม่งละ ไม่ลงไม่ไล่มันหรอก เป็นการยาว เป็นการเดินทางที่ คุ้มไหม <laughs> ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่มันเจ็บตัว เออตั้งแต่เดินทางมานี้ยังไม่เจอหมู่บ้านหมูป่าเลยนะ ผมยังไม่เจอเลย <laughs> มันลุกขึ้นยืน ไม่นอนต่อเออ เฮ้ย อันนี้ต้องการเมล็ดต้นนี้ ผมต้องการเมล็ดต้นนี้มาก โอ้โห นี่มันแหล่งอาหารชั้นยอด เฮ้ย นี่มันอะไร เฮ้ย เป็นมิตรปะวะ ขอเก็บขี้นะ <laughs> <laughs> เออเออ <laughs> สงสัยเลย มีอะไรน่าสงสัยอี มีปลูกต้นไม้ให้ด้วยเฮ้ยอันนี้ต้นนี้ต้องเอาไปนี่หว่า ผมจะทิ้งอะไรดีอ่ะ อ่ะทิ้งหินไปแล้วกัน ขอขี้นะ <laughs> ไปละ เราสามารถเลี้ยงตัวนี้ได้ไหมอ่ะ โดยการให้ไอเนี่ยฟางได้ปะเฮ้ยให้ได้ กินเปล่า อ๋อให้แล้วน้องจะขี้ อ๋อโอเค <laughs> อ่า เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ อะไร <laughs> คือคือน้องเป็นมิตรใช่ไหม <laughs> อยู่ดีๆก็วิ่งตามเฮ้ยอย่าตี เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมอ่ะอยากได้อีกเหรอ อ่ะ เอาอีกไหมอ่ะ <laughs> นี่มึงเป็นมิตรกับกูเลยใช่ไหมเนี่ย ดูน่ากลัวจังวะ เฮ้ยแต่น้องใส่ห่างอ่ะน่ารักจัง นี่มีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้วอะ โบมีเพื่อนแล้วนะโบ เฮ้ยแต่ไม่รู้น้องจะตามไปถึงไหนอะเดผมคิดว่าน่าจะ <laughs> ไม่ถึงไหนหรอมั้ง น้องเฮ้ย นี่มัน <laughs> แมงมุมเอ้ย มาเดอุ๊ยรังอยู่ตรงนี้ อย่าทำโบ อย่าทำโบอืมอย่าทำโบ อย่าอย่าอย่าทำโบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะตามมาทำไมเนี่ยจะไปไหนก็ไปได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฮึบฮึบฮึบโอ้ย เชนี่ เออ โอ้ยภาพจะดับ <laughs> เฮ้ยก็ยังตามอยู่นะ <laughs> ไม่เลิกตามสักทีวะ เฮ้ยชิตกใจหมดเลย ว่าไงบวก ขอนะ ขออึนายแล้วกันนะ เผื่อเราจะเอาไปทำปุ๋ยน่ะ อ่ะอ่ะแจกจ่ายแจกจ่ายให้ครบ อย่าบอกนะว่าให้ทีนึงคือน้องจะตามมาเรื่อยๆเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> มึงวิ่งน่ากลัวมากเลยนะ <laughs> มึงวิ่งมาตามมาเหมือนมึงไม่เป็นมิตรเลยอะ <laughs> อ่า มืด เกือบไปแล้วไหมล่ะกดผิดต้องกดคาร์บกด อี เอส ซี เฉยเลยจะออกจากเกมไง อ่า เฮ้ยชี้แล้วนะ โดนไฟหน่อยไหมอ่ะฮะ <laughs> คืออะไรอ่ะน่ากลัวจัง อ่าอยู่ดีก็ไปคิดจะมา ก็มาคิดจะไปก็ไป เพิ่มความสว่างหลายเท่า ปลอดภัย <laughs> มีกลิ่นขี้อบกลวน <laughs> อบอวนอบกลวน เฮ้ย <laughs> อย่านะกูเห็นนะ อย่านะเว้ย ที่นี่มีแต่แสงสว่าง ปีศาจอย่างพวกแกไม่มีทางเข้ามาได้หรอก <laughs> ลุกขึ้นยืนแล้วก็วิ่งต่อ ตามมาโบเราจะออกเดินทางกันต่ออืมโอเค เรียบร้อย ตรงนี้น่าจะเป็นโซนของน้องเอ้ย <laughs> มันหลับอยู่ปะ พวกแมงมุมเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกูตกใจหมดเลย สักหน่อยไหมอ่ะ อ่า <laughs> อะไรวะ โอเคไม่ไปยุ่งก็ได้ ผมน่าจะได้ของจากแมงมุม เยอะพอหรือยังนะเช็คดิ ได้มาแค่สามอันเองอะ อาจจะต้องสู้ต่อนะ แต่ ขอใช้วิธีมักง่ายแล้วกันน่าจะ work สุด ไปจุดไฟใส่มันเลย เฮ้ยโอ้โหไปไม่ถึงอะ ฮึบฮึบฮึบเทคนิคเทคนิค ฮึบ อ้า โบ ช่วยด้วย ไม่ไง โอ้เยอะเยอะเกินเยอะเกินหนีเทอร์โบ ไม่ไหวไม่ไหว ฮึบฮึบฮึบจุกจุกจุกมาสเตอร์ดแล้วก็เก็บ เก็บ จะเข้าไปได้ไหม เข้าไปเน้นเผา นี่เอ้ย <laughs> ไม่นะ เลือดยิ่งน้อยอยู่ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย ขอร้องปล่อยกูไปปล่อยกูไปเถอะนะ ขอ ขอละ ปล่อยกูไป โอเค โอเค น่าจะไม่ไล่แล้วนะ <laughs> มันไล่แฮะ มีทันเด็กจะวิ่งต่อไปอ๋อไล่เลิกไล่แล้วเลิกไล่ <laughs> เลิกไล่ละโอ้โห แม่งเอ้ยเกือบแย่ โอ้ย ดูเลือดดิ ดูหัวใจ เหลือหก กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ โอ้เขายังชั่ว เออทำไงดีเนี่ย <laughs> อืม ไหนๆก็มาโซนนี้ละ เอาอันนี้กลับบ้านหน่อยก็ดี <laughs> ไม่ห่วงเลือดตัวเองเลย เอาลุงวูดดี้ ทำอาหารดิเอ้ย เอ้ยเป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นกวางเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะ <laughs> เดี๋ยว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 แล้วไป เอ้า <laughs> ทำไมลุงวูดดี้เป็นตัวเนี้ยอย่างนี้ผมก็หิวตายลุง อ่าเฮ้ยอยากคืนร่างแล้วว่ะ เออ โอ้คือร่างมาลุงแบบหิวแบบจัดๆเลยโอ้ <laughs> อุ้ย <laughs> โคตรแย่เลยตอนนี้ เออ ขอแสงสว่างหน่อย ทำไมเกมนี้มันเอาชีวิตรอดยากจังวะ ฮะ คือรอดก็แบบปางตายมากเลยตอนเนี้ย เฮ้ยนั่นไงหลุม เฮ้ยหลุมจะพาไปไหนอะ อยากรู้ก็ต้องลง ฮึบ โอ้โหเหลือสี่สิบห้า โอ้หวัดดีโอไฮโอ อยู่ไหนวะเอ้ย ใกล้บ้าน เอากลับบ้านดิรออะไร โอ้แต่เสียงแบบ ดังมาก เออพาเป๋ เฮ้ยอา น้องหมาแค่วิ่งเข้าหาเฉยๆเหรอ <laughs> ไม่เฉยละ มันจะเล่นเราเลยนี่หว่า สับตีนแตก สับตีนแตก สับตีนแตกเฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมกระต่ายไปอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงขนลุกมาก เสียงชวนขนลุกมาก โอ้ บ้านหรรษา กลับมาแล้ว ผมทำไงดีทำไงดี เอ่อรีบคิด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  ตอนนี้คราฟอะไรได้บ้าง ไม้ใช่ สร้าง เอ้าไม่ขึ้น เอาชิบหายละเอ่อโอ้เสียงเสียงดังมากนะตอนนี้คือแบบดังโคตรๆเลย อ๋อสร้างกองฟางก็ช่วยได้ เออว่ะใช่ทุกคน ผมลืมไปเลยเหตุ อ่า มันจะไปหาจากไหนเนี่ย เออเอ้ยนี่ไงเห็ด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  ขุดขุดขุดเลยไม่ต้องรอมันกลางคืนละอือ อ่าได้สองอันเยี่ยม เออมาแล้ว ทำอาหารเร็ว ไม่ใช่มันเห็ดฟ้านี่หว่าเห็ดน้ำเงินน่ะ โอ้โอ้ช่วยช่วยได้อยู่ หรือว่าผมจะต้องสร้างอะไรใหม่ๆปะ ของใหม่ๆอ่ะใช่ด้วย ถ้าเราสร้างพวกของใหม่ๆมันจะเพิ่มค่าสมองเรา ดู อ่าเยี่ยม อะ สร้างอะไรใหม่ๆได้สร้างไป นั้นแสดงว่าผมจะต้องหา craft อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆสินะ ถ้าคุณแน่อย่าหยุด craft <laughs> เฮ้ย เสียงนะคุณลุก นี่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 เอาไฟไป นี่แน่ เฮ้ยคุณลุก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  ออกไป นี่ไง นี่ไง ออกไป โอ้โหเราสามารถไล่จนสุดเลยอ่ะ นี่ไงไล่ไล่เฮ้ยเสียงคนน่ากลัวเลยว่ะ เสียงมันน่าขนลุกมากทุกคน นี่นี่นี่ ไม่เกรงกลัวแล้วแต่เสียงมันน่าขนลุกอ่ะ อยู่อย่างนี้ทั้งคืนไง กินเมล็ดหน่อยไหมอ่ะ <laughs> กินหน่อยไหมอ่ะ อ่าแสงสว่างมามันก็หายไปไง <laughs> อืมเฮ้ย <laughs> น่าลองนะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เราก็แค่คราฟไง ฮะ กินเหรอ ฮะ <laughs> กินแล้วไงอ่ะ อ่ะ อ๋อไว้ไว้แปลงร่างเหรอ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> อยู่ดีลุงก็แปลงร่างไง อ๋ออ๋ออ๋อ พุ่งชนเอ้ย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ไง มาดิมาดิมาดิ แลกกันไหมอ่ะ แลกกันไหมอ่ะ เฮ้ยวิ่งไปไหนอ่ะมานี่ดิ ไปไกลจังวะ นี่ไง ผมมันถึงมากอ่ะ นี่ทำ <laughs> ทำลายแม่งเลย เฮ้ย มีอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าไอเชี่ยตัวตุน เฮ้ย แย่ละกินเข้าไป โอเคฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไม่เล่นแม่งและเกมนะ เล่นยากชิบหาย